ไอ้สัตว์ อ้า โอ้ยเกือบตาย นะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมคุณกันเกมเมอร์นะครับอ่าวันนี้ก็จะมา เออเล่น map นะฮะ map ที่มีชื่อว่านะครับ RaiwaFamily นะครับอ่ะก็เป็น map ของแก๊งกับผมเองนะครับอ่า ขอปรับก่อน render render ขอประมาณนี้ ก็โอเคนะครับก็ ก็เข้ามาตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าคนสร้างครับเขาชื่อเล็กคุงซ่านะครับเล็กคุงซีนะครับ เล็กคุงแซดเออ นั่นแหละนะครับคนสร้างนะครับก็อยู่ใน แก๊งผมนี่เองนะครับอ่าโอเคนะครับเรามาอ่านกูนะครับเอ้ยตรงนี้เริ่มแรกเขาเข้ามาก็จะเป็นเขียนว่าคุณกับเกมเมอร์นะ ไอเล็กเขียนชื่อกูผิด หรือ H กับ K มันไม่ตรงมันไม่เหมือนกันอะ อ่านะครับก็ตอนแรกเขาบอกว่ายินดีต้อนรับก่อนจะเข้าเล่นคุณต้องอ่านกฎ คุณกันเกมเมอร์ เชิญทางนี้เลยแล้วก็มีป้ายชี้นะครับ Welcome to Map Survival Level Family by All Gamer หรือว่า เออเล็กนะครับอ่าก็ Map Survival Level Family นะฮะ <laughs> เสียงคล้องจองมากเลย กรุณาทำกฎแบบนี้ใช้กับ ศูนย์จุดสามจุดศูนย์ คุณจะได้รับ คุณจะได้รับสนุกความสนุกอ่าผมต่อให้ แบบนี้สร้างเพื่อความสนุกของชาว RaiwaFamily เชิญอ่านกฎ แต่จะมีแก๊ง RaiwaFamily เป็นร่วมเป็นตัวละคร เพื่อนคุณชื่อว่า กาวิตี้อ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันแรกอันแรกห้ามทำลายแบบในห้ามทำลายของในแมปห้ามเดินมั่วต้องเดินตามทางห้ามเดินทางลัดหรือเกียนต่างๆนะครับก็ ถ้าคุณกดคุณจะได้รับความสนุกหรือมัน แบบนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรแบบนี้มีเนื้อเรื่องว่าให้คุณตามหาเพื่อนของคุณให้เจอ อ่าโอเคนะครับก็เขาบอกว่าพร้อมแล้วโกเลยนะอ่าผมก็ไปเลยนะ ตามทางไปนะครับอืม อ่าครับดาวี่ทีวีนะอ่า เฮ้นายเป็นใครมาจากไหนอ่ายินดีด้วยนะ อะไรของมึงเนี่ยมาเลยก็ยินดีกับกูเลยนะไม่ใช่แล้ว นายต้องการจะเดินทางสินะ เรามีของจะให้อ่านะครับเขาก็บอกมีของจะให้นะเราก็เอานะครับกิ๊กแม่งเลยนะฮะไม่ใช่แหละ <laughs> อ่านะครับมาถึงตรงนี้นะก็มีประตูให้สองบานนะไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร นะครับเขาบอก นะครับโจเพยิงนะ เฮ้สวัสดี นายจะไปทางนี้ เหรอ ก่อนอื่น นายต้องไปขอกุญแจ กับ ซีบุ๊กแซด ก่อนนะ อ่า เพื่อเปิดประตูนะ ไปนะ ไปครับ ตามทางมาเลย ก็นะ ไซโยนาระชาแนลนะ หรือเต้นั่นเองครับ เราได้ข่าวว่านายตามหาเพื่อนนายใช่ไหม อ๋อ นายต้องการกุญแจใช่ไหม กุญแจ อยู่กับ ซีบุ๊กนะ ซีบุ๊กแซด อ่า โอเค ก็คือบุ๊กนั่นเอง มีหมูด้วย ค่ากินเนไหมเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไรนะ อันนี้วเดียนะครับ เนวเดียคิลเลอร์นะ ก็ เฮ้ย นายมาทำอะไรแถวนี้ อ่ะ มีอะไรเหรอนาย นายจะให้เราไปเอากุญแจให้เหรอ เอาเวรกรรม กุญแจให้เหรอ เราไม่ว่างอ่ะนะ เด็กอาอัดอยู่นะ ว่างเหรอ ไม่ว่างอ่ะนะ แป๊บหนึ่งนะครับ จึ๊บ อ่า เช็คก็อัดอยู่นะฮะ ก็งงๆนะต่อนะต่อ นายจะไปให้เราเอากุญแจให้เหรอ เราไม่ว่างอะนะ เราเลี้ยงวัว ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะให้จะให้ไปเอากุญแจให้ โอ้ย ไอ้คนสร้างแบบมั่วนอนก่อน นอน หรือว่าเล่นตอนคืนดี นอนก่อนดีกว่าจะได้เช้า โอเคนะครับ เขามีที่นอนให้เราด้วยอ่ะอ๋อโอเคเลย เช้าแล้วนะ เรามาเล่นกันต่อเลยนะครับไปเลย ไปตอน โอ้ยแหลกแหลกแหลกอ๋อเกมเมอร์ สวัสดี นายเป็นนายเอ้ย นายเป็น นายต้องการกุญแจ ไปทางนี้นะจ๊ะ กุญแจอยู่กับ โอ้โห มึงจะบอกทำไมหลายๆครั้งวะ <laughs> กุญแจอยู่กับสีบุ๊ก อ่าแล้วก็ไปต่อเลยนะครับ อืมแต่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  สีบุ๊ก เฮ้ย สวัสดี มีคนให้นายมากุญแจเหรอ เฮ้ย กุญแจในกล่องหายสงสัยลืมไว้ในป่า เราไปหาไอชิบหายแล้ว ทำไมเนื้อเรื่องมัน มันทำไมมันหาง่ายอย่างเลยเออมันหายากนี่ว่า อ่ากุญแจนะครับอยู่ตรงไหน เราหากุญแจนะ เข้ามาในป่าแล้วมั้ง สี่บุ๊ก ป่านี้เราอาจลืมไว้ นายลองไปกุญแจในป่านี้อาจจะไว้ในป่านี้เออแล้วแหละ ถ้านายหา ถ้านายหา เจอเราจะให้กุญแจนี้กับนายนะ อ่า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ้า อยู่ไหน เฮ้ย กล่องอยู่ไหน อยู่ในป่าหรือเปล่า มันดงมันเยอะจริงๆ แต่คราวนี้ก็คงไม่มี อ่ะ ตรงนี้ซีบุ๊กอีกแล้ว นายอาจเจอแล้วใช่ไหม นายไป ใช้ได้นะพวก ถ้าเจอแล้วโชคดีกับทางนี้ไปนะจ๊ะ นะ ตรงไหนวะ ตรงต้นไม้ด้วยเหรอ เฮ้ย อะไรแป๊บๆ อื้อหือ เนียนจริงๆ แล้วก็กลับเลยนะครับ กลับอย่างเร็วไว นะครับ อืม อาจจะเสียงเบาไปหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ขอโทษด้วยนะ วิ่งกลับ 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 อืม แต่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  วิ่งกลับนะฮะ อืมวิ่งกลับวิ่งกลับ เสียวหิวจังเลยเนี่ย อืม มีดาบเลยเอามาเพื่ออะไรวะข้าวัว ขาตักทีดิอื้อหือมันกลัวตีนมองนะ นะครับ เราก็ได้ริเวอร์มานะครับอ้าวไม่ใช่ นี่ ปักเปิด อะไรวะ ไฟต้าไวที นายต้องมา พี วี พี การฝึก การที่จะไปฝึก พี วี พี เหรอ อ๋อ ถ้านายไปทางนี้ เราฝากของไว้กับเมทนีให้นะ มีของ เฮ้ย มีประตูกับอันนี้ ผมไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรนะครับ อ่ะ เดินต่อไปนะ ทาง เดินทางต่อไป แสดงนะครับ เอ็ม จี ที Green อี เอ็น ที วี เฮ้ ขอบคุณที่เอาของมาให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาของใส่ในกล่องเลยนะ ขอบคุณมาก แต่ว่ามันจะไปไหนนั่นสิ อ่า ของใส่ไป โอเค ประตูกับอันนี้นะครับ คุณโค โคเกมเมอร์นะ เก๋านะ เก๋าเกมเมอร์ มันเขียนผิดตลอดเลย ไอ้เล็ก โอ้ย เฮ้ย นาย นายก่อนจะไป นายต้องผ่านการยิงธนูก่อน โคเกมเมอร์ ธนูอยู่ในกล่องนะ ยิงให้โดนล่ะ เอาธนูไปนะครับ ก็ นะครับ เขาบอกให้ยิงให้โดนนะ โดนนั่นนะ เฮ้ย โดน เอ้ย เออ โดนแล้ว โดนแล้ว ไม่ไม่โดนวะ โดน แถม แถม นะครับ แถม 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 นะครับ ก็ คีย์บอร์ด สวอต ไลท์ กิวนะครับ นะครับ เชิญเดิน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อ่า โอเคนะครับ เขาก็บอกว่า เชิญเดินทางต่อไปนะ ขี่รถดีๆล่ะ คีย์บอร์ด สวอต ออนไลน์ แต่ว่ารถ อ๋อ นี่ในในกล่อง โอ้โห มีแค่อันเดียว รถ จะไป เอาเอาเลสโตนก็ไม่ใส่ เวนเอ้ย เอ้า โอ้ ไม่ต้องขี่แล้วอย่างเงี้ย วิ่งเลย อ่า นะครับ ซักเอนเดอร์ จี เอ็ม ซี เอช เฮ้ นาย เรามา เอ้ย เรามีให้ตอบคำถามก่อน ตอบให้ได้นะ ตอบดีๆล่ะ ถ้านายตอบผิด นายจะรับความอันตราย ไหนวะ ตอบไม่ถูกนะ ถ้านายตอบถูก จะได้ยินเสียงเพลงดัง ฟังให้ดีนะ ระบบ Ender Dragon ระบบ Redstone อะไรของมึงเนี่ย โจ๊ะ เฮ้ย ลืมเปิดเสียง ไอ้สัตว์ อ้า โอ้ยเกือบตาย กดแม่งมั่วๆเออไม่เป็นไรเราได้ของฟรีมานะ ก็ไปต่อเลย <laughs> เราได้ของฟรีมาละ กดมั่วๆเอาแหลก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  อ่านะครับพร้อมแล้วไปต่อนะ หายนะกากาดิโอ้ยเจ็บเจ็บ แค่หลบออกมาเท่านั้นแหละ แล้วมึงจะทำทางรถไฟมาเพื่ออะไรวะเนี่ย redstone torch ก็ไม่ใส่ เห็นไหม ไปต่อไปต่อ นะครับเราก็ลงแม่งตรงนี้เลยนะครับ อ่า ออเกมเมอร์ตอนนี้มีเรื่องเกิดขึ้นที่ Nether คือว่านายต้องไปช่วยซีโรเซอร์เกมเมอร์เขากำลังต่อสู้ อื้อหือมีครบชุด ใส่กัน อ่านะครับ เอานี่ออกมา มีธนูให้ด้วย ไป Nether แหว นะครับ หลังจากที่เราได้ออกมาจากไอ้ประตูบ้านนะ เมื่อกี้ก็หลุด หลุดไปเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็มาตัดคลิปใหม่อีกทีนะ แล้วก็แหลกนะ อ่า แล้วก็มีที่ enchant ให้ด้วยนะ นายมาช่วยเราเหรอ เราต่อสู้ไปไม่ได้เยอะเกินไป ซีโรเซอร์ นายต้องจัดการให้หมดนะ เรามีของจัดการให้นาย กูลืมเปิด difficult แล้วมึงบอกกูว่าตอนนั้นแหละว่าก็เกิด difficult นะเออ ไม่บอกอ่ะอ้า ตัวอะไรวะ เออ เออ spawn อ้าว วิ่งไปอย่างแมวนะครับ วิ่งไปอย่างแมนครับ เฮ้ย อย่านะอย่าอย่า อย่าตีอย่างนั้นอย่าตี จะตายแล้วกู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  รอดปลอดภัย ปับกูทิ้งซะเลย เห็นไหม เฮ้ย ทำไม แล้วก็ไม่บอกให้เปิด difficult โอ้ยได้เกือบตายเลยเห็นไหม ขึ้นไปแป๊บ เออแล้วก็แหลก แล้วก็แหลก แล้วก็แหลก แล้วก็หล่นลงมา แล้วก็บัตรก็เหลือน้อย โอ้ my god บัตรเหลือน้อยอีกแล้ว อ่านะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับ แบต แบต นะครับ มันก็บอกว่าไงต่อนะครับ อ่า มี enchant ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ enchant <laughs> ไม่มีลาพีให้ อ่านะครับ พอจัดการเสร็จนะเขาค่อยๆออกไปนะครับ ผมรู้ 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 ไอ้คน ไอ้คนสร้างแบบเด็กก็กวนอย่างเลยนะครับ อ่า ซิลเซอร์ โอเค นายทำได้แล้ว เพื่อนที่นายหาอยู่แถวนี้เนี่ย นายลองไปหาทางนี้นะ เนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับนะครับ อ่า ให้ตามหาเพื่อนนั่นเองนะครับ โอ้โห เจอเลย เจอเลยครับ เจอเลย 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 อือฮึ นะครับ เข้าไปนะ อ่า อันนี้กาวิตี้ เฮ้ย เพื่อนนายจะช่วยเราที่เพื่อนรัก เราหาทางออกไม่เจอ เราติดอยู่ในนี้มานานแล้ว ฮะ จบแค่นี้ ยังครับ ยัง เดี๋ยวก็หลุดอีก เชื่อผมสิ ทำไมต้องเข้าประตูด้วยเนี่ย หลุด หลุดไหม หลุด หลุด หลุดครับท่านผู้ชม อ้าว ยังไม่หลุด ยังไม่หลุดเย็ดแค่นะครับ เย็ดแค่นะ ยังไม่หลุดนะ อ่า แมป Survivor อะไรวะ Family ขอบคุณที่เล่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ซับ <laughs> ออเกมเมอร์ทีวี อย่าลืมติดตามรับชมแก๊งไรว่า อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบแมปไว้ก่อน อาจมีแมปใหม่มาติด มาก็ติดตามกันด้วยนะครับ อ่าไปติดตามโฆษณากันด้วยนะครับ อ๋อระบบ Family นะครับ อ๋อโก